เสบียงแม่พร้อมมากค่ะไก่ ไก่ค่ะไก่ นี่นะคะ มีไก่ย่างกับไก่ทอดมีสองแบบ ไก่ อร่อยไหมคะลูก เล่นน้ำแล้วสนุกไหม <laughs> คนหนึ่งถอยทับมากินข้าวก่อนนะคะ ข้าวเหนียวค่ะ ฮะนี่ไงไม่เอาให้เรามองไม่เห็นเหรอ ชื่นใจไหม